ก็ย้อนไว้ซ้ำนี่หลังจากนั้นก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเพิ่นอีกเลยบ่ต้องรดน้ำบ่ต้องขุดดินบ่ต้องถอนหญ้าที่สำคัญก็คือบ่ต้องฉีดยาอีหยังนะครับคื่นฉ่ายที่โตเต็มวัยนะครับเด้ออายุของเขาจะอยู่ที่สี่สิบห้ามื้อถึงห้าสิบห้ามื้ออ้าวเห็นบ่
นี่ รากมัน
อุปกรณ์ที่เราต้องใส่ก็มีอยู่แค่นี้ถาด ถาดนี่จังได้ก็ได้ฟองน้ำก็จะเป็นฟองน้ำแบบสำเร็จของมันนะครับเนาะถึงเจาะหูมาแล้วนะครับเขาเรียกอ่าแล้วก็ต้องเป็นแบบฟองน้ำแบบละเอียด นะครับเนาะอัตราการงอกมันยังสิดีได้มาฮะก็มาฉีกออกก่อน
ไอ้อุ้มน้ำ
นะครับฉีกออกเลยหลังจากนั้น
อ่าคือฟองน้ำเนี่ยมันจะมีช่องเป็นช่องไว้เรียบร้อยสำเร็จเลย
แม่นครับ นี่นี่นี่ครับ
ไม่ต้องไปปาดเองใหม่
มันจะเป็นหูเห็นป่ะครับเห็นป่ะเขาปาดมาให้แล้ว เนี่ย สำเร็จรูปนะครับเนาะโอเคบัดทีนี้เขาก็อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับเนาะ เขาก็เทเทใส่เลยคือตัวนี้เขาเขากำลังสีนวดฟองน้ำนะครับ แม่นครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญเขาต้องนวดฟองน้ำให้มันอิ่มน้ำ
อ่า
ครับขันฟองน้ำบ่อิ่มน้ำก็ อาจสิเฮ็ดให้เมล็ดเนี่ยครับเขางอกได้บ่ดีเพราะว่าเขาแห้งไงครับ
ครับ
เห็นบ่ครับน้ำที่เทไปเมื่อกี้เบิดไหลเห็นบ่
อ่า มันจะแห้งไปแล้ว
อ่าบัดทีนี้เขาต้องเทใส่อีกครับ ชืบนวดจนอิ่มน้ำกดเลย กดเลย กดเลย อ่ากดลงไปเลยเห็นบ่ครับ หมดพอดี ตอนแรกมันจะเป็นขาวๆเห็นบ่
ค่ะ
อ่าอันนั้นคือบ่ทันอิ่มน้ำแต่อันนี้คือฟองน้ำอิ่มน้ำแล้วเห็นบ่ครับน้ำเขาบ่หายไปแล้วเห็นบ่นี่น้ำบ่ยุบ
น้ำมันเข้าไป
เห็นบ่ครับน้ำยังเต็มคือเก่าแล้วอ่า อันนี้เขาเรียกว่าฟองน้ำอิ่มน้ำแล้วนะครับเนาะเฮาก็ หยอดเมล็ดลงไปเรื่อยๆ
โอเค
อ่าบัดทีนี้ก็เอานี่แตะน้ำ นี่นี่ ไม้นี่เป็นไม้ยังอะไรเด้อบ่จำเป็นต้องไม้จิ้มฟันก็ได้ครับไม้ลูกชิ้นก็ได้
โอเค
มันก็สิเกาะมาจังซี่ปุ๊บ สังเกตนะครับนี่มันจะมีหูของเขาอยู่เนี่ยเห็นบ่ครับเฮาก็แค่จิ้มปาด
พอปาดซื่อ
ปาดซื่อๆครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าจะเยอะหรือจะน้อยนะครับเนาะเอาเอาตามที่ไม้เขาติดได้นะครับ
อืม อ่าอ่า
ก็แล้วแต่มันมันติดนะครับก็จิ้มปาด จิ้มปาด สมมติว่าเสร็จแล้ว เขามีฟอกกี้ เขาก็ฉีดฉีดพ่มใบเพื่อใบหนาเพื่อแห้งแล้วบัดที่นี่ก็คือน้ำนะครับให้มันอยู่ปริมาณเกือบเสมอขอบครับหรือเสมอขอบใดก็ดีอย่าเสียมันอยู่ต่ำเกินไปมันจะต้องอยู่ในหนีเจ็ดมือ
อืมเสมอครับ
เพราะฉะนั้นมันเสียในเฮาแบบลังเลต้องมาเปิดเบิ่งอยู่ตลอดหลังจากนั้นนะครับสมมติว่าหยอดแล้วแล้ว
อืม
เฮาก็เอาไปไว้ในที่มืดครับ มืดเลยมืดตึ๊บเลย
อ่า มืดเลย อ่า โอเค
แต่อยู่นี่ปกติสิใส่กองโฟมนี่ครับงุ่มไว้คือปิดไว้เจ็ดมือครับ แต่ก็แล้วแต่ฤดูนะครับเด้อลังฤดูกับหกมือก็ก็พูดง่ายคือหกถึงแปดวัน
อ่า โอเค อยู่ในห่วงหกหกถึงแปดวัน
แม่นครับ แนะนำให้เปิดเบิ่งตั้งแต่มือที่หก
อืม อืม
เปิดมาเพื่อกันเห็นเขางอก ก็เฮาก็สามารถที่จะเปิด เปิดกล้องที่เฮาความไว้เอาออกไปได้ นะครับเนาะอ่าคันมือที่หกบ่ทันงอกก็ถาแน่มือที่เจ็ดมือที่แปดแล้วแต่ฤดูกาลของเขา
อืมอืมอืม อ่าขอให้มันเริ่มงอกขึ้นมาหน่อยหน่อย
แม่นครับเพราะแต่เขาเริ่มงอกแล้ว นะครับ อ่าเฮากะ อ่าเอาไว้ในบ้านนั่นแหละก็คือเปิดไว้
อืม
เปิดไว้ก่อนอีกมือนึง
คือให้มันได้บรรยากาศปกติ
เวลาเปิดแล้วเปิดแล้วก็ให้ทิ้งไว้หนึ่ง
อ่าให้เขาได้อากาศแม่นครับปกติเพื่อให้เขาปรับสภาพ
อ่ะ
นะครับเนาะพอเขาปรับสภาพแล้วมือถัดไป
อืม
นะครับเนาะเฮาเอามาเอามาไว้ในโรงเรือนเลยครับสมมุติว่าเขางอกแล้วนะครับเนาะ
อันนี้สมมติว่าผ่านไปหกเจ็ดวันละ
นะ
งอกแล้ว
งอกแล้วเฮาต้องเอามาไว้ในโรงเรือนนะครับ บ่ต้องเป็นโรงเรือนจังซี่ก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้มีหยังพรางแสง นะครับแต่คันเป็นหน้าฝนบ่มีตัวนี้บ่ได้
อืม อ่ามันจะโดน
เพราะว่าฝนฝนตกลงมาต้นกล้าเขา
อ๋อ
อ่ะมันก็
เป็นเชื้อราได้
เชื้อรา
แม่นครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีกับโรงเรือนสำหรับเพาะเมล็ดก็ควรที่จะมีตัวนี้หนึ่ง
อืม
ผ้ายางผ้ายางช่วยพรางแสง นะครับแนะนำที่หนึ่งร้อยไมครอนขึ้นไปหนึ่งร้อยไอ้ไอ้คำว่าไมครอนนี่คือความหนา
ความหนาของมัน
ยิ่งหนายิ่งดีครับแต่ว่ายิ่งหนาจะยิ่งแพง
อ่าโอเค
อ่า <laughs> ตัวนี้นะครับเนาะ
อ่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยไมครอน
แล้วก็ แมน แต่ว่าช่วงหน้าร้อนจำเป็นต้องมีผ้าเขียวอีก
ครับ
เพื่อซอยกรองแสงผ้ายางเพราะมันห่อแห้งดีเนาะครับเนาะ
อ่าก็คือเอาเอาสแลน
อ่าแต่คัน
กันอีกรอบรอบหนึ่ง
แมนแต่ว่าคันหน้าหนาวหน้าฝนบ่จำเป็นต้องมีผ้าเขียวก็ได้อ่าพอหลังจากนั้นนะครับสมมติว่ามันงอกมือที่เจ็ดนะครับนับไปเลยอีกสามมือ
อืม อืม
เขาจะเริ่มมีอ่ามีใบมีใบแท้ใบเขียวๆออกมาแล้วนี่นี่มีใบสีออกมาเนาะ
อ่ามีใบเริ่ม
นี่นี่นี่มีใบเริ่มมีใบ เราจะมาเจือจางปุ๋ย เอ บี ใส่ ก็คือขวดหกร้อยมิลลิลิตรเฮาก็ใส่ประมาณค่อนๆขวดนะครับเนาะแมน
อ่าค่อนขวด
อ่าก็ อ่าเอาฝานี่แหละครับตักเลย นะครับ A อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ย A นะครับเนาะ
ปุ๋ย เอ จะเป็นสีนี้
อ่าใส่ A นะครับ หนึ่งฝานะครับ อ่าใส่ A เท่าไหร่ก็ใส่ B เท่านั้นนะครับเด้อ
อืมอ๋อ
อันนี้ปุ๋ย B นะครับปุ๋ย
คือสัดส่วนเท่ากันเนาะ
B ก็หนึ่งฝาแมนครับ
โอเค
คันคำนวณเป็นซีซีตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองซีซีเท่ากับปิดเท่ากับเขย่า จึ๊กจึ๊กจึ๊กสมมติว่าต้นกล้าเขาเริ่มมีใบแล้ว
อ่าสมมติว่ามีออกใบนิดนิดหน่อยหน่อยละ
แล้วคันคัน คันคันมันมีน้ำโอเคน้ำมันขังอยู่สิให้จังไดเขาก็เทออกก่อน เทน้ำเก่ามันออกก่อน นะครับ
เออหมดเลย
อ่าแมนหมดเลยสมมติว่าตัวนี้เพิ่งสิบมือ
อ่าโอเค อ่าโอเคโอเค
นะครับเนาะเขาเทออกไปหมดแล้วนะครับ เข้ากับเล่น นะครับ นี่ครับยกจังสีเลย เทลงไป
อ๋อ
เพื่อให้อาหารเขาเพราะว่าเขาเขาต้องการอาหารแล้ว
อ่า
นะครับ อาหารเขามีสองอย่างคือปุ๋ยกับแสง หลังจากที่เขางอกแล้วเลยครับเราจะต้องได้รับแสงขั้นต่ำ วันหนึ่งเนี่ยก็คือหกถึงแปดชั่วโมงครับ
อืม
คันได้ปุ๋ย อยู่แต่ว่าบ่ได้แสงต้นเขาสิยืดอะครับ
อ่ามันจะออกข้างยาวข้างยืดอืม
อ่า แม่น อ่าแต่คันได้แสงบ่มีปุ๋ยล่ะเหลืองบ่นี่
อืมเหลือง
นี่บัดที่นี้เขาก็ดูแลต้นกล้าไปแบบนี้ นะครับอีกสิบมื้อถึงสิบห้ามื้อครับแล้วแต่ฤดูกาลอ่าบัดที่นี้
ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำบ่คะ
เออแม่นครับ
เติมน้ำเปล่าเลยเท่านั้นบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่
บ่ครับบ่ครับก็คืออ่ารอบต่อไปขนาดมันแห้งเขาก็เติมน้ำเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่ารอบต่อไปอีกให้เจือจางปุ๋ย เอ บี แบบนี้ใส่คือเก่า
อืม
คันในช่วงหน้าร้อนมันต้องลดอยู่แล้วแต่คันเฮาใส่ถาดแบบนี้
อืมอืม
ความลึก เฮาเติมน้ำสูงๆไว้ เทื่อเดียวจบเลยครับ
อืม
ฮอดยี่สิบมื้อเฮาก็บ่ต้องมาเติมแล้วนี่อ่าบัดทีนี้เนาะ เฮาสิเห็น มันเป็นเขียวๆเห็นป่ะครับ
อืม
อ่าอ่า
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเขาเอิ้นตะไคร่ตะไคร่น้ำเนาะ
อ่า
อ่ามันเป็นปกติ
ตะไคร่มันมันจะขึ้นมาน้ำโฟมพวกนี้
มันเป็นปกติอยู่แล้วที่แสงแดดมากระทบกับความชื้นครับ
อืม อืม
มันสิเกิดเป็น
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร้
ตะไคร่น้ำแต่ว่าบ่ได้มีผลหยังเลย
อืม
นะครับเนาะเพราะว่าต้นกล้าเขาใหญ่แล้วนะครับว่าที่นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นกล้าที่พร้อมลงกองนะครับเนาะนี่เห็นว่าครับนี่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 ถึงโลถึงลงเห็นว่านี่ครับเนี่ยอันนี้คือต้นกล้าได้ยี่สิบ
อืม อาจจะมีรากออกมา
ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันนะครับเนาะครับเนี่ยพอต้นกล้าเราได้อ่าเขามีหักออกมาอย่างสี่แล้วนะครับคิดว่าเขาเอามาลงกองแล้วมันหักมันสิถึงหนัก
อ๋อ
เฮามาเตรียมกองโฟมครับบัดนี้กองที่เฮาใส่ก็คือกองโฟมเฮาก็เอาถุง ถุงขาวก็ได้ถุงดำก็ได้ถุงขยะเฮา นะครับคันสิหาซื้อง่ายๆก็คือถุงดำแต่ถุงตัวนี้เราสั่งโรงงานออกแบบผลิตมาเป็นพิเศษ นะครับเพื่อให้มันเห็นเพื่อเพื่อให้ง่ายขึ้น
คือมัน มันจะพอดีเป๊ะอ่าโอเค
ใช้งานได้หลายครั้งครับผมถุงเนี่ยทำหน้าที่หนึ่งก็คือทำความสะอาดง่ายสองก็คือยืดอายุการใช้งานของโฟมได้
อ่า
สามก็คือกันหัวกันซึมเพราะเฮาเตรียมกองโฟมผูกถุงดำหรือว่าขอบถุงขาวลงไปแล้วให้เฮาเตรียมปุ๋ย เอ บี มาคือหนึ่งถ้วยตวง
อืม
ด้วยค่ะ
คือการซื้อปุ๋ยอยู่นี่เฮาสิมีแถมไปให้อยู่แล้วถ้วยตวงเนี่ยเราจะมีแถมไปให้
ในชุดเพาะจะมีอยู่แล้ว
แม้ในชุดเพาะเนี่ยจะมีอยู่แล้วหนึ่งถ้วยตวงนะครับคันเป็นกองขนาดนี้
อืม
อ่าอันนี้ อันนี้อะไร บี หนึ่งถ้วยตวงเนาะสมมติเขาใส่ไปแล้ว
อ่าโอเค
อ่าเฮากะ
คน
อ่าเฮากะคนกับน้ำคันเฮามีสายยางขนาดมันแห้งๆเนี่ยเฮาสามารถใส่ปุ๋ยลงไปก่อนได้
อ๋อแล้วก็ฉีด
อ่าก็ใส่สายยางสีมันก็สีสีของมันเอง
อืม
อ่าเพราะ
แล้วก็ตามด้วย บี
แม่นครับ พอคนคนเข้ากันแล้วปั๊บเฮาก็เอาฝา นะครับ ฝากองมาปิดคันเป็นผักคื่นฉ่ายแนะนำอยู่ที่สิบห้าหู้ นะครับแต่ในช่วงหน้าฝนน่ะสิบสองหู้พอ นะครับเนาะเนี่ยต้นกล้าที่เราได้มานะครับเนาะ
อ่าที่ผ่านมาประมาณเจ็ดวันกับสามวันแล้ว
อ่าตัวนี้คือยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวัน
อ่า
พอออกรากเสร็จแล้วนะครับเนาะเฮากะเอามายัดใส่ถ้วยปลูกถ้วยปลูกก็แนะนำเป็นถ้วยปลูกสีขาวถ้าเป็นคื่นฉ่าย
อ๋อ
คันต้นเพิ่นหน่อยอยู่เฮากะเอาใส่จังสีนะครับ นี่หากเพิ่นจังสีบ่พับว่ายังไง สิใส่ง่ายกว่าคันเฮาใส่จังสีหากมันก็สิพับไงเห็นบ่นี่มันใส่ยากเห็นบ่นี่
อืม
ดัดยากอ่าเห็นบ่
อืม อ่าใส่สวนสวนทางขึ้นมา
อ่าใส่ทั้งนี้สวนทางขึ้นมาปึ๊บอ่า
อ่า
ให้ฟองน้ำมันอยู่เคืองๆสินะครับนี่นี่
อ่า
อ่า
คือให้ฟองน้ำมันโดนไอตัวถ้วยนี้ดักไว้ ค้างไว้
แน่น อ่าเนาะปึ๊บ ก็ใส่ลงไป
อ่า มันก็จะโดนน้ำด้วย
อ่าแล้วทีนี้เราลองเปิดเบิ่งปุ๊บ อ่าลองเปิดอ่ะกล้องดูอ่า ลากถึงน้ำไหม เนี่ยถ้าฟองน้ำอ่าเอาแค่ฟองน้ำถึงน้ำเนี่ยก็แปลว่าใช้ได้ยกเบื้องก็ได้ครับนี่เห็นบ่นี่ขนาดยศแสดงว่ามันถึงแล้ว
อ่ามันก็เปียกอือฮึ
เนี่ยปึ๊บ ก็ย้อนไว้ซ้ำนี่หลังจากนั้นก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเพิ่นอีกเลยนะครับบ่ต้องรดน้ำนะครับบ่ต้องขุดดินบ่ต้องถอนหญ้า ที่สำคัญก็คือบ่ต้องฉีดยาอีหยังนะครับนับมาอีกนะครับ
อืม
นับมาอีกนี่มาเบิ่งต้นที่มันสี่สิบห้ามื้อนะครับสี่สิบห้ามื้อ มันก็สิได้ประมาณนี้ คื่นฉ่ายที่โตเต็มวัยนะครับเด้ออายุของเขาจะอยู่ที่สี่สิบห้ามื้อถึงห้าสิบห้ามื้อยกกล่องให้ดูเลยนี่นะครับเด้อ
อ้าว
อ้าวเห็นบ่
นี่ รากมัน
อาญะอีกคือเก่าเนาะ
โดยที่ไม่ต้องอาศัยดินเลย
เห็นบ่ อ่าไม่ต้องไม่ต้องอาศัยดินเลยนะครับเห็นบ่ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว นะครับเห็นบ่ง่ายบ่
ง่าย